สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nicky Channel นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืม like share subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ present ค่ะ ซึ่ง present นี้นะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนเคยได้เรียนมาตั้งแต่ตอนประถมแล้ว แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปในตัวด้วยนะคะ present ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ present simple tense ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูต้องบอกก่อนว่า present simple tense เนี่ยจะเป็นประโยคที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกิจวัตรประจำวัน หรือว่าเป็นเรื่องจริงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนะคะ จะมีทั้งประโยคบอกเล่าปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถาม ซึ่งโครงสร้างเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่เป็นเบสิกมากๆเลยค่ะเพื่อที่จะต่อยอดไปเรียนในเรื่องของเอ่อ grammar ชนิดอื่นๆนะคะ เอาละเราไปดูกันเลยค่ะ present simple tense นะคะที่แบ่งออกเป็น สาม แบบก็คือประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม เราจะเริ่มต้นกันที่ประโยคบอกเล่ากันก่อนนะคะ ซึ่งโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นประธานบวกกับคำกริยาช่องที่ หนึ่ง หรือคำกริยาที่เติม s es ies แล้วก็บวกกับ object object ก็คือกรรมนะคะ ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ They study English today. She swims in the pool. เหล่านี้เป็นประโยคที่เราพูดถึงเรื่องปกติในชีวิตประจำวันนะคะ They study English today ก็คือว่าพวกเขาเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษในวันวันนี้ หรือ she swims in the pool ก็คือหล่อนว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ อันนี้เป็นประโยคที่เราพูดกันปกติเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ present simple tense แบบที่เอ่อแบบที่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็คือเราจะมี don't กับ doesn't เข้ามาหรือว่า do not กับ does not เข้ามานั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าเวลาที่เราเห็นคำว่าปฏิเสธเนี่ย มันจะต้องมีคำว่า not เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งโครงสร้างก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ คล้ายๆ ย้ำว่าคล้ายๆ จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือประธาน โดยที่เราจะนำ do not หรือว่า does not เนี่ยเข้ามาแทรกตรงกลาง จากนั้นคำกริยาที่แต่ก่อนเนี่ยครูเคยบอกว่าอาจจะเติม s es หรือ ies นะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นช่องที่ หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ จำไว้ว่าถ้าเราเจอ don't doesn't คำกริยาต้องกลับมาเป็นช่องที่ หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะอ่ายกตัวอย่างค่ะ They don't study English today. พวกเขาไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษในวันนี้ She doesn't swim in the pool. หล่อนไม่ได้ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ สังเกตว่าก่อนหน้านั้นนะคะ swims จะเติม s ทีนี้พอมาพอมาต่อท้าย she doesn't doesn't ก็คือประโยคปฏิเสธ อย่างที่ครูบอกไปว่าถ้ามี don't กับ doesn't คำกริยาจะต้องกลับไปเป็นช่องที่ หนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ โดยที่ไม่ต้องเติม s es ies เลยนะคะ ก็จะเป็น swim แบบปกติ ต่อไปค่ะ ประโยคคำถามค่ะ จากที่เราเคยเอา do กับ does ไว้ตรงกลางนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นประโยคคำถาม เราจะต้องเอา do กับ does เนี่ยมาไว้หน้าประโยค ขึ้นต้นประโยคนะคะ ก็คือจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อย่างตัวนี้นะคะ do ก็จะเป็น do ตัวพิมพ์ใหญ่ does ก็จะเป็น does ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวสีเหลืองๆนี้นะคะ ตามด้วยประธานหรือว่า subject และนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ verb ก็จะเป็นช่องที่ หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยจำไว้เสมอค่ะว่าถ้าเจอ do กับ does คำกริยาจะต้องเป็นช่องที่ หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลย ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะอ่ายกตัวอย่างค่ะ Do they study English today? Do they study English today? พวกเขาได้เรียนภาษาอังกฤษในวันนี้หรือเปล่า Does she swim in the pool? Does she swim in the pool? หล่อนได้ว่ายน้ำในวันนี้ไหม แบบนี้เป็นต้นค่ะ ไปต่อกันที่อันที่สองนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูนักเรียนดูในความแตกต่างของประโยค รูปภาพ สอง รูปภาพนี้นะคะ เครดิตจะอยู่ที่ข้างล่างนี้นะคะคุณครูไปดูในเครดิตใน Facebook มานะคะ English Materials นะคะอันนี้นักเรียนตามไปดูได้นะ น่าสนใจมากๆเลย อ่า ถ้าเป็นคำกริยานะคะ ยกตัวอย่างคำว่า ride กับ rides ride rise ride ตัวนี้แปลว่าปั่นนะคะ ปั่น ปั่นจักรยานเนี่ยค่ะ rise ตัวนี้ก็แปลว่าปั่นเหมือนกันแต่เติม s นะคะ มาดูอันแรก He rides a bike every morning. Tony rides a bike to school. ประธานเป็น he กับ Tony เอ๊ะทำไมคำกริยาถึงเติม s แตกต่างกันยังไงเอ่ย มาดูข้างล่างค่ะ We ride a bike every morning. Lisa and Ken ride a bike. อ่ะทำไมตรงนี้คำกริยาไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติมอะไรเลย ความแตกต่างของมันเราจะไปดูกันที่คลิปต่อเอ่อในสไลด์ต่อไปค่ะอ่ามาดูที่ตรงนี้นะคะ เราแบ่งแยกออกเป็นสามหัวข้อค่ะ ก็คือหัวข้อที่หนึ่งก็คือประโยคแบบบอกเล่านะคะ หรือว่า positive นั่นเอง เอามาเหมือนเดิมค่ะ subject ก็คือประธานบวก verb บวกกริยาบวก object อย่าลืมว่า object จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ประธานจะมีทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ค่ะ เอกพจน์ก็คือมีแค่หนึ่งใช่ไหมพหูพจน์จะมีมากกว่าหนึ่งนะคะจำได้ไหมว่าคุณครูบอกว่าพหูหูคือสองก็คือมีสองสิ่งขึ้นไป มีสองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ก็คือ he she it หรือคำนามที่ไม่เติม s คำนามที่มีเพียงหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าคำนามไม่เติม s คำกริยาจะต้องเติม s es หรือว่า ies ทันทีนะคะ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูจะแยกไปสอนอีกทีนึงนะคะว่าจะเติมแบบไหน ยกตัวอย่างค่ะ He studies French in this class. She eats breakfast with her family. Adam speaks English very well. Helen catches the bus to school every morning. My mother buys some vegetables from the market. Elena washes all dishes in the kitchen. เห็นไหมคะว่า ต่อท้ายประธาน he she ชื่อคนหนึ่งคน แม่ก็เป็นหนึ่งคนนะคะคำกริยาเราจะต้องเติม s ไม่ s ไม่ s ก็ es ไม่ es ก็ ies เป็นยังไงไปดูในสไลด์ต่อไปค่ะ หลักการนะคะก็จะอยู่ตรงนี้คุณครูจะ อธิบายในเรื่องของหลักการเติม s es ies ท้ายคำกริยา ที่ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ อันนี้ใช้กับประธานเป็นเอกพจน์เท่านั้นนะคะ อันนี้ครูจะไม่ได้อ่านคำกริยาให้ดูทุกคำนะคะนักเรียนสามารถที่จะศึกษาต่อแล้วก็ดูตามได้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เติม s หลังคำกริยาปกติทั่วๆไปเลย ก็อาจจะเป็น comes cuts drinks feels eats swims แบบนี้ก็คือคำกริยาปกติทั่วไป เอ๊ะเราไม่ปกติจะเป็นยังไงอ่ามาดูที่ข้อสองค่ะ เติม es หลังคำกริยาที่ลงท้าย ที่ลงท้ายนะคะ ลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วย s s h c h x z แล้วก็ o นะคะ s s h c h x z แล้วก็ o ค่ะ อย่างเช่น catch c a t c h catch ก็จะเปลี่ยนเป็น catches เติม es นะคะ kiss k I S S ก็จะเปลี่ยนเป็น kisses K I S S E S แบบนี้นะคะ teach เหมือนคุณครู teach I เอ่อที่คุณครู teach ก็แปลว่าสอนนะคะ teach T E A C H teach เติม es เข้าไปก็จะเป็น teaches แบบนี้นะคะ go G O ลงท้ายด้วย o ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นักเรียนจะต้องให้เป็น goes โดยการเติม es ค่ะ อันนี้นักเรียนสามารถดูได้ในนี้เลยนะคะ ต่อไปคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y มีสองประการก็คือ ถ้าหน้า y เป็น a e i o u หรือว่าเป็นสระ เราจะเติม s ได้เลยค่ะ อย่างเช่นจำได้ไหมที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่า buys my mother buys ใช่ไหม เนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องสไลด์สไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ สไลด์ก่อนหน้านี้ นี่อย่างตัวนี้ my mother buys เห็นไหมคะ buys ตัวเนี้ยลงท้ายด้วย y เราสามารถที่จะเติม s ได้เลย เพราะหน้า y เป็น u หน้า y เป็น a e I O U เราสามารถที่จะเติม s ได้เลยนะคะ ก็จะมีคำว่า buy b u y ก็เป็น buys play p l a y ก็จะเป็น plays say ที่แปลว่าพูดนะคะ s a y ก็จะเป็น says เติม s ปกติเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าหน้า y ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es หรือว่าเปลี่ยน y เป็น ies นั่นเองนะคะ อย่างเช่น fly f l y fly ก็ให้เปลี่ยน y เป็น ies flies cry c r y ก็เปลี่ยนเป็น c r I E S cries ที่แปลว่าร้องไห้ใช่ไหมคะอ่า study s t u d y หน้า y เป็น d ก็จะเปลี่ยน y เป็น i e s แบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าที่ครูอธิบายให้ฟังคือ ใช้เฉพาะกับประธานที่เป็นเอกพจน์เท่านั้น ถ้าประธานเป็นพหูพจน์จะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนหรือเปล่า ไปดูในสไลด์ต่อไปค่ะอ่าประธานเป็นพหูพจน์หรือว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ you we they จากคำนามที่เติม s es ies เนี่ย เราจะไม่เอามาเติมแล้วนะคะ ไม่เอามาเติมแล้ว ประธานที่มากกว่าหนึ่งก็คือ you we they หรือคำนามที่เติม s es ies พวกเนี้ยถือว่าเป็นพหูพจน์ เอ๊ะแต่ทำไมตัวสีฟ้าๆมี i ด้วยล่ะ เรายกเว้นนะคะ เรายกเว้น I นะคะ I ให้อยู่ในจำพวกเดียวกันกับ you we they อย่าลืมนะคะ I ให้อยู่ในจำพวกเดียวกันกับ you we they ซึ่งถ้าคำกริยาหลัง I เนี่ย ก็จะเป็น I play I eat I go ปกติไม่ต้องเติม s es ies อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าถ้าประธานเยอะแล้ว ประธานมีหลายคนหลายสิ่งหลายตัวหลายอันแล้วคำกริยาไม่ต้องเติม s อีกค่ะ มันจะเยอะเกินไปอาคิดอย่างนี้นะคะจะง่ายขึ้นอายกตัวอย่างเช่น I go to work by car. You enjoy with the party. We fly to America every year. Natty and Ellie always help their mother. My students speak Spanish very well. Kimmy and Mark hang out every Friday night. Elephant, elephant ตัวนี้ต้องเติม s นะคะ Elephants are the largest land animals. My parents have lunch at home. อย่าลืมว่า elephants ตัวนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะ จะต้องเติม s ลงไปข้างหลังด้วย เพื่อที่จะให้บอกว่าช้างเนี่ย ฝูงช้าง ช้างหลาย ๆ ตัวเนี่ย เป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้จะมาในประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธ อย่าลืมว่าเราคุยกันไปแล้วว่าประโยคปฏิเสธก็คือจะมี don't กับ doesn't ใช่ไหม ซึ่งประธานก็จะเป็นประธานจำพวกเดิมค่ะ ถ้าเป็น don't หรือว่า doesn't เนี่ย ประธานก็จะเป็น เอ่อ I you we they แล้วก็คำนามที่มากกว่าหนึ่งจะใช้กับ don't ถ้าประธาน he she it แล้วก็ประธานที่เป็นเอกพจน์เนี่ยจะใช้กับ doesn't ซึ่งอย่าลืมเห็นไหมคะตรงนี้มี don't กับ doesn't เมื่อไหร่กิริยากริยาไม่ต้องเติมอะไรทันที ย้ำมี don't กับ doesn't เมื่อไหร่กริยาไม่ต้องเติมอะไรทันที ก็กลับไปเป็นคำกริยาช่องที่หนึ่งเพียวๆเหมือนเดิมนะคะอ่ะอันนี้นักเรียนสามารถดูตามในสไลด์นี้ได้เลย ไปต่อกันที่ประโยคคำถามค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะต้องเอา do กับ does มามาไว้ต้นประโยค แล้วทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อย่าลืมที่สำคัญในประโยคคำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องหมาย question mark นะคะ ก็คือเครื่องหมายคำถาม โดยที่เวลาถามขึ้นต้นด้วย do กับ does เนี่ย เวลาที่เราตอบไม่ว่าจะ yes หรือว่า no เนี่ย นักเรียนจะไปตอบ yes I am yes you are ไม่ได้นะคะ เขาถาม do กับ does เวลาตอบนักเรียนก็ต้องมี do กับ does เข้ามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่ง does บวกกับประธานเอกพจน์ แล้วก็บวกกับคำกริยาช่องที่หนึ่ง โดยที่ไม่เติมอะไร ย้ำ คำตอบก็จะเป็น yes แล้วก็มีประธาน แล้วก็มี does เข้ามา ถ้า no ก็จะเป็น no แล้วก็ประธาน แล้วก็เป็น doesn't ประมาณนี้ค่ะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นเรื่องที่มันสอดคล้องกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่มันถามว่า do does เนี่ย คุณครูเห็นบ่อยมากเลยว่านักเรียนจะเอา yes I am, no I aren't อะไรอย่างเงี้ย no I am not อะไรเงี้ย มาเติมอย่างเงี้ย มัน มันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องดูให้ดีว่าเขาถามอะไร ก็จะต้องตอบอันนั้นนะอ่ะอย่างเช่นคำตัวอย่าง does she go to work? ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes she does ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่า no she doesn't แค่นี้เองนะคะ ต่อไป do บวกกับประธานพหูพจน์ บวกกับคำกริยาช่องที่หนึ่ง แล้วก็เครื่องหมาย question mark เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใช่ก็จะเป็น yes บวกประธานแล้วก็บวก do ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น no บวกประธานแล้วก็บวก don't ซึ่งในกรณีนี้นะคะ จะมีการถามให้นักเรียนงงอยู่นิดนึงก็คือเวลาถาม you นักเรียนก็ต้องตอบ I เวลาถาม I ก็จะต้องตอบ you อะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนน่าจะเคยเคยได้ยินมาแล้ว อย่างเช่น Do you see my friend? Do you see my friend? คุณเห็นเพื่อนฉันหรือเปล่า Yes I do อ๋อเห็นสิ No I don't ไม่นะไม่เห็นเลย เห็นไหมคะ ถ้าถาม you เวลาตอบก็ต้องตอบ I แต่ถ้าถามว่า Do they play football? Do they play football? เนี่ยพวกเขาเล่นฟุตบอลอยู่หรือเปล่า Yes they do ใช่พวกเขาเล่น No they don't ไม่พวกเขาไม่ได้เล่น เห็นไหมคะว่ามันมีความสอดคล้องกันก็คือว่าถาม does ข้างล่างก็ต้องมี does หรือไม่ก็ doesn't ถาม do ข้างล่างเวลาตอบก็จะต้องมี do หรือไม่ก็ don't แบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาตอบคำถามนักเรียนต้องดูดีๆนะคะ เอาละค่ะ มาดูที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่ง ค่ะ Put the verbs in the correct box. เปลี่ยนคำกริยาให้เติม s e s i e s ให้ถูกต้อง อย่าลืมว่าการเปลี่ยนคำกริยาแบบนี้ใช้กับในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์เท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ ดูตามตัวอย่างนะคะ start ก็จะเป็น starts เติม s ใช่ไหมอ่าคุณครูจะอ่านให้ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ คำละหนึ่งครั้งนักเรียนก็ทำลงไปในสมุดนะคะ ทำเองเลย one finish two like three carry four study five teach six use seven visit eight get nine say ten talk eleven tidy twelve watch thirteen play fourteen do fifteen give sixteen work seventeen walk eighteen watch nineteen try twenty kids นักเรียนเห็นลงท้ายแต่ละคำนักเรียนก็สามารถที่จะเติม s e s i e s ได้นะคะ นักเรียนลองไปทำดูนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่ง ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สอง ค่ะ Choose the best answer เลือกคำกริยาให้ถูกต้อง ก็คือว่านักเรียนจะต้องดูตามประธานว่าประธานเขาเนี่ยเป็นประธานชนิดไหน ประธานเป็นแบบไหน ประธานเป็นเอกพจน์ หรือประธานเป็นพหูพจน์คำกริยาจะต้องเติม s ไหม หรือว่าไม่เติม s หรือถ้าเติม s แล้วมันอาจจะเติม s es หรือว่า ies นักเรียนจะต้องดูให้ดีนะคะ เอาละค่ะ คุณครูจะอ่านที่ตัวสีฟ้าๆให้ส่วนหนึ่งถึงสิบนะคะ นักเรียนน่าจะนักเรียนน่าจะพอพอที่จะอ่านได้ เพราะว่าอันนี้จะดูเป็นอันที่ความมีความแตกต่างนะคะอ่ะ number one ตัวสีฟ้านะคะ go goes number two ตัวสีฟ้า work works number three type types number four carry carries number five don't doesn't number six do has does have อ่ะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะข้อนี้ อย่าลืมว่ามันเป็นประโยคคำถามนะคะ ก็จะต้องมีอันหนึ่งที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็คือเป็นประโยคคำถามไม่ do ก็ does แล้วคำกริยาอีกตัวหนึ่งล่ะเป็นอะไรอ่ะต้องมาเลือกให้ถูกนะ seven you does I do เอ๊ะคำตอบแบบนี้ yes เนี่ยจะต้องตอบว่าอะไร Number eight หรือว่าข้อแปดนะคะ Have has. Number nine, like likes. Number ten, he don't he doesn't อืมอันไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เอาละนักเรียนอย่าลืมไปทำนะคะ แบบฝึกหัดจริงๆแล้วจะมีทั้งหมด สาม อย่างนะคะ อีกอันนึงแบบฝึกหัดที่ สาม จะเป็นแบบฝึกหัด reading ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเตรียมตัวไว้ทำแบบฝึกหัดทั้ง สาม อันนะคะ แบบฝึกหัดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดู หนึ่ง อันนี้ สอง อันนี้ ส่วนอันที่ สาม จะเป็นยังไงคุณครูจะส่งคลิปอ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็ตั้งใจเรียน ถ้าไม่เข้าใจเปิดฟังทวนหลาย ๆ รอบได้เลยนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ